ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินชาวบ้านฝากขายมาอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองราคาแบบชาวบ้านน่ารักน่ารักนะครับก็ลองดูผืนนี้ก็ได้นะครับที่ดินผืนนี้นะครับเนื้อที่อยู่ที่2ไร่ครับแล้วก็อยู่ใกล้กับเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับเพียงแค่500 เมตรเท่านั้นนะครับใกล้กับโรงพยาบาลจอมบึงเนี่ยเพียงแค่3กิโลครึ่งนะครับแล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยแล้วถ้าเกิดเราจะเข้าไปที่ตลาดจอมบึงนะครับระยะทางเนี่ยเพียงแค่5นาทีเท่านั้นหรือว่า5กิโลเมตรได้นะครับก็ถึงกับตลาดจอมบึงแล้วนะครับที่ดินผืนนี้นะครับจะเป็นที่ดินสำหรับการทำที่อยู่อาศัยนะครับก็ได้นะครับหรืออยากจะทำสวนเกษตรก็ได้ครับบริเวณเขตเนี่ยจะเป็นโซนของหมู่บ้านเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายหลายหลังคาเรือนนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับใครที่อยากจะซื้อแล้วก็ไว้สำหรับการทำสวนหรือว่าอยากจะปลูกป่านะครับพื้นที่เขตนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะทำการเกษตรกันนะครับจะมีทั้งมันสำปะหลังมีสวนมะม่วงนะครับในเรื่องของดินก็ถือว่าโอเคเป็นลักษณะของดินปนทรายนะครับโดยรวมครับพื้นที่บริเวณเขตเนี่ยจะมีชาวบ้านที่เขาก็ มา ปลูกหญ้าตัดหญ้าให้กับวัวเลี้ยงวัวบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคือในเรื่องของการที่จะปลูกต้นไม้ต่อเลยเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์ของโฉนดนะครับผมเดิมทีเขามีอยู่หลายไร่แต่ว่าเขาอยากจะตัดแบ่งขายเพียงแค่2ไร่เท่านั้นนะครับโดยที่2ไร่เนี่ยเราจะได้ด้านหน้าที่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งของทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยที่จะมีหน้ากว้างนะครับอยู่ที่32เมตรครับแล้วก็ความลึกนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีความลึกเข้าไปจนถึงด้านท้ายนะครับอยู่ราวๆประมาณ102เมตรนะครับส่วนทางด้านฝั่งขวามือจะมีความลึกอยู่ราวๆประมาณ112เมตรแล้วก็ด้านท้ายปิดตูดนะครับจะอยู่ราวๆประมาณ20เมตรครับเนื้อที่2ไร่นะครับราคาขายเนี่ยเขาที่ไร่ละ 600,000 บาทโดยที่ราคานะพร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็แปลงเนี่ยอยู่ในเขตของตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นเขตของเทศบาลจอมบึงครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาดูที่ดินเนี่ยผมเลยว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยเพราะว่าเราวิ่งตามเส้นถนนทางหลวงมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จากเส้นราชบุรีผาปกเลี้ยวซ้ายครับผ่านถนนเส้น 4016 นะครับแล้วจากถนนเส้น 4016 เข้ามาจนถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับระยะทางเนี่ยก็เพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นของกินของใช้ต่างๆเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับทางด้านบริเวณด้านหน้าปากซอยเนี่ยจะมีร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายข้าวอาหารตามสั่งเนี่ยครับมีอยู่มากมายหลายร้านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บริเวณเขตส่วนนี้นะครับก็จะมีชาวบ้านที่เขาอยู่อาศัยกันเนี่ยเยอะเลยทีเดียวครับและในเรื่องของไฟฟ้านะครับด้วยความที่ว่าแปลงเนี่ยเขาแบ่งขายออกมานะครับเราสามารถที่จะต่อไฟฟ้าจากด้านข้างบ้านได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำเนี่ยที่นี่เขาจะใช้เป็น2ระบบนะครับก็คือ1เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับแล้วก็2เป็นน้ำ เกษตรครับซึ่งถ้าเกิดว่าใช้น้ำเกษตรเนี่ยราคาจะถูกมากๆนะครับเราจะเอามาใช้สำหรับการทำพืชผลการเกษตรก็ได้นะครับอันนี้เป็นราคาจากชาวบ้านเลยนะครับไร่ละ 600,000 บาทนะครับ2ไร่เนี่ยก็เป็นเงินจำนวนเพียงแค่1,200,000 บาทเท่านั้นนะครับด้านหลังนู้นมีเพื่อนบ้านแล้วก็มีวิวเขาให้ได้เห็นนะครับเราขับรถออกไปตามด้านเส้นถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับก็จะไปถึงกับเส้นถนนทางหลวงชนบทแล้วนะครับผมแล้วก็แปลงนี้ครับด้วยความที่ว่าถนนคอนกรีตเนี่ยที่เข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับ จะ เพิ่งทำขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นในเรื่องของระดับความสูงจากแปลงที่ดินกับถนนเนี่ยจะสูงต่างกันเนี่ยอยู่ราวประมาณ50 เซนนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่มาปลูกสร้างบ้านเนี่ยอาจจะมาถมเพิ่มสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าพื้นที่เนี่ยน้ำไม่ได้ท่วมเพราะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะทำถนนเนี่ยถนนเดิมเนี่ยจะเท่ากับพื้นที่ดินของเราแต่ตอนหลังเนี่ยเขามาทำเพิ่มใหม่ก็เลยมีตัวระดับความสูงที่แตกต่างกันอยู่นะครับผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยก็จะเป็นไร่สวนครับเขาจะเป็นพวกสวนมะม่วงนะครับที่ปลูกเอาไว้นะครับชาวบ้านแถวนี้นิสัยอัธยาศัยน่ารักนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะลองเข้ามาชมดูได้เลยนะครับผมก็ยังไงแล้วในเรื่องของแนวขอบเขตต่างๆเนี่ยจะมีอยู่ละหลักเขตด้านหน้าแล้วก็ตัดเข้าไปนะครับลึกเท่าไหร่นะครับก็2ไร่เลยนะครับผมสามารถติดต่อกับทีมงานได้เลยไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับสำหรับวันนี้ผมณัชนและทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย